<coughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เฮามาหยังน้อนี่น้อ สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะจ๊ะเด้อ สวัสดี FC ทุกๆท่าน มุมเก่ามุมเดิมเพิ่มเติมคือหยังพี่น้องเอ้ย สิมาซี้นิ้วหรือสิมาดำนาซอยเขา เขาสิซ้ำตะกร้าแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ผัด โอ้ย สิลงทันอยู่บ่คลิปนี่ สิเป็นมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ ตอนนี้ เวลานี้ มื้อนี้วันหยังน้อ มื้อนี้วันอาทิตย์หรือวันจันทร์ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ยันลงบ่ทัน คลิปมาแต่บ้านดอนยะนงก็บ่ทันลงเบิดพี่น้องเอ้ย <coughs> ก็สิลงให้มันเบิดมื้อนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ฮะ
ให้มันขึ้นไปเอาน้ำ
โอ้ย มึงสิรอดอยู่บ่
บ่รอดได้แล้วสองถุงแหละ
แล้วสองถุงละ สองถุงละซะ ทันแล้ว เอานะใช้อัน ลกก้าออกสะบ้องได้นี่นะ กูนึกว่าสูดำ ถิ่มมีดใส่กัน เจ้าน่ะก็ตาย ได้จักก้า ได้จักมัดก้านะ
นี่เด้ก้า
อยู่ป่าอยู่ดง สิตาย สิแล้วเท่าใดเฮ็ดเอาแอ้ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดอร่อยปล่อยแอ้ มาเฮ็ดเวียก เพราะว่าก็เลยอยากตายติเนาะ ดำเอ้ย มาหยัง แล้วใช้จิรอนะ มาเบิ่งดูหา ได้บ่เห็ดปวกกันหน่อยนะ บ่ได้ดำนาบ่ ได้ไหมหนึ่ง อ๋อ มันมาซอยมื้อที่สองพี่น้องเอ้ย <coughs> แม่เขาก็ว่า
ซอยกิน
ซอยกิน ซอยหยังก็ซอยโลด บ่ได้เสาะพะนะ ตอนตัวนี้สิไถถิ่มติแพท ฮะ กะนี่แหละนี่
ยังดำน้ำหลัง
ไฮ่นี่นะ
แม่ก็บ่พอ พอได้
เออ แม่นน่ะเนาะ ดำตัวหลุมซะก่อน สามไฮ่ แรงกันแล้วดอก
ตอนอยู่ผู้ยังตาหนึ่ง
ใช่
หน้าผู้ป่วย
ยังสิไปดำบ่
ขากะ ให้ปตอลกกะ
เออ อันแม่บักขอดสิเอากะน่ะ เออ คือบ่ให้เราดำให้เลย เอา
ไปกะจู
ฝนตกจังไปดำ อ้าว บัดมีน้ำฝนพุ้นล่ะ ก็ไปจูบกับกระเทินที่ไฮ่เดียวน่ะ
สองสาย
คือตัดยาวแท้ จะตัดยาวได้ก็มันเปื่อยได้ฮะ
ปลูกยากเลย
เออ ประมาณนั้นล่ะ เจ้ดำสิซ้ำนามื้อนี้พี่น้องเอ้ย เฮากะมาซ้ำคือกัน เฮากะเป็นผีปอบ มาซ้ำหยัง มาซ้ำซี้นิ้วเด้พี่น้อง สิลงดำซ่อยอยู่บ่ ถ้าแนมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าซอมเบิ่งนำกัน
สบายดีพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
บ่สบายดีปานใดพี่น้อง
บ่อยากสบายดีปานใดดอก
บ่อยากสบายดีปานใดพี่น้องเอ้ย แดดมันแรง
มันแดด มันฮ้อน
เขาก็คือมีน้ำสู
น้ำฝนเลย
เอ้า เป็นตาเงิดหลาย ฝนมาแต่ไสวะ อ้าว ปีนขึ้นไปยังคันไถนานะ เอ้ย บุกบาดนี้พี่น้องเอ้ย ดำนาซ้ำท้ายให้เจ้ดำก่อน นาผักหวดก็ยังไฮ่หนึ่งว่าซั่น คาตะกร้า แม่น้องดำสิมาหลกเอาว่าซั่น แม่นบ่ดำ
แม่น อยู่บ่นี่ มาสีแม่เอ้ย
เอา ด่าจกพี่น้อง ไปลงลูกไป ลง ลง เฮียงเอื้อยลงหั่น เสร็จสวยแล้วยังบ่ได้ดำนาอยู่
จูบน้ำ
ลกจูบน้ำ หลกกล้าออกแต่ตาพี่น้องเอ้ย ห้วย หมี มันสิมากัดกูเฮ็ดได้เกาะ
2
4 6 7 8 ทั้งผู้ขาดพี่น้องเอ้ย โอ้ น้องดำสิลง โอ้ย เป็นบุญของอันพราหมณ์สุโศก
ไป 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 เข้ากล้อง
อดบ่ได้พี่น้อง เฮาว่าบ่ให้ลง บ่ให้ลงก็อยากลง
ลงโลด
ไป ลง ลง
แข่งกันไป สิพังพื้นนี่
พังพื้น
ลงทางกระเป๋า ย่องกันเลย
ดำนาซ้ำท้ายซ้ำตะกะมี โอ้ อันกัดเจ็บเจ็บ
นั่งมา
ใช่
คนล้นไฮ่นาพี่น้องเอ้ย ลูกหลานหลาย ดังเฮียงคันอีก
มีแต่ลูกหลานพี่น้องเอ้ย
ไปหากะสิลงจ้ำใส่เขากับพี่น้องเอ้ย
พี่น้องป้องปาย
ทางเฮาน่ะนุ่งสิ้นมาพี่น้องเอ้ย บ่ได้แวะเถียงก่อนมานี่ มาแต่บ้านแล้วก็มาเลย เอาปลาแดกหมากพริกมาให้เพิ่น
ตะกี้แต่ก่อนแหละเฮ้ย มีกระต่ายกับเต่า
ฟังพื้นพราหมณ์ไปนำเนาะ พราหมณ์เว้าพื้นสู่น้องดีแท็กกับน้องดำฟัง
ดำไวๆเด้อ ใครอยากทันพราหมณ์ ฟังพื้นนะ หมอแล้ว หมอเต่า เออ เอาพื้นหยังก่อน
พื้นอันนี้แหละ
พื้นอันกินข้าครับ เออ เสือบอก
เออ
หมอกินขากเสือเลย
กินข้าวกับเสือ
หมอหากิน หมอเสือ ว้าย หมอว่าไง
พังพื้นพามสู้โศกปะนำพี่น้องเอ้ย
บักน้อยๆนี่เก่งแท้หมอว่า
พามสู้โศกเว่าพื้น
โย่หมอ เก่งจังได แหวกค้อนก็ใหญ่ก็ได้หมอโอ้ หมอเสือ คือเก่งแท้หมอเสือ หากินแข่งกัน
ลงดำต่อลูกต่อหลานกับพี่น้องเอ้ย
โอ้ได้
ลูกชายมาซอยกับแม่นอยู่ดอกอยากซอยอะไรได้
ไปหากินแข่งกัน หากินแข่งกันเลย
เอ้ากันหน้าสูงๆกับบืน
แล้ว
ตีนเปื่อยกูเลย ตีนกูเปื่อย คุยกักบ่
เราได้ไหมพ่อ
ดำดำอย่าดำห่างเลยเด้อ เอายับเขาอีกหน่อย
เราได้ไหมพ่อ
ว่าที่นี่แหละ
ใส่สินลงหน้าพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ
กินไปกินขา
ว่าที่นี่
กระสินขาลงดำก็ได้
ว่าที่นี่ เอาเข้าอีกครับ
นี่ได้บาทที่นี่บาทที่นี่
โอ้ยจะบอกดำหมดนะมันห่างโคตร เข้าอีกหน่อย
บาทที่นี่กับบาทที่นี่
ว่าที่นี่
บาทที่นี่
หมอเสือ ชวนหากินแข่งกัน ไปก็ไปหมอ หมอกินข้าว ไปเลย หมอเสือก็หากินตับองตับพานเนี่ยมันแหลนหันแหละ หากินตับงัว หมอกินข้าหากิน ที่ทานไทยหมดตะไคร้ห้าเกะ มาแล้ว
ฟังฟังฟัง
แต่ที่นี่เห็นหักออกหมอเสือหมอกินข้าวออก หมอเสือหักแอะอัว ยัง
การโพ
เสือขา เอ้ยบ่แม่น ตับโอ่งมองว่ะ หาออกอีก เลือยัง ตับพาน โยก หาออกอีก เลือ ตับงัว หาออกหมอ หมอเสือสั่งกินข้าว
แต่ไม่ได้ต้น เออ ดำมือมาเด้อ
หน้าใหญ่
บ่ใหญ่ดอก นานี่ก็ได้ โอ้ย ดำนาบ่ได้ยาก
ไปอีกทีครับ ไปอีก ตัว ยัง
เอาเหล้า
มาถึงนี่มาก่อน ได้ก่อนเรา
เรา
ตัว ยัง เกลือสับ ไปอีก เอาเลย ยัง งาสะ โย่ งาอีก เกลือสา โอ้ ไปแล้ว โอ้ นี่กำลังกินหมากไม้ โอ้
อ้าว เจ้า
อ้าว
เอาไม้เฮานำเด้อ
เจ้าก็ดำไปไกลเลยพี่น้องเอ้ย แดดขนาด แดดจนลายตา สิได้ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ลาลงดำต่อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งตาลูกชายเฮาก็จนบ่เห็นหน่วยตา แตนตอดคือสาวจ่อยหั่นแหละ ไปขึ้นต้นขามมันก็ได้ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ แล้วก็เฮากับลูกกับหลานกับเอื้อยกับน้องเฮาบ่ได้ซังบ่ได้ฮ้ายกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเข้าใจผิด แล้วก็สิด่าสิว่าแต่เฮาแนวใดก็ตามเนาะ สิว่าแต่สิด่าน้องแคทหรือด่าเฮาก็สม ยอมให้ด่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย คนเฮาก็ต้องมีฮักมีซังเนาะ บ่ว่ากัน แต่เฮาบ่ได้ฮ้ายกัน บ่ได้ฮ้ายลูกหลาน บ่ได้ฮ้ายเอื้อยน้อง พี่น้อง บ่ได้ผิดกัน เอานั่นแหละพี่น้องเอ้ย ต้องเว้าหลาย เว้าหลายหลายยาว ขอบคุณนะจ๊ะเด้อ คอมเมนต์มาได้ ด่าเฮามาได้พี่น้อง เฮายอมรับ สบายดี